โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะถะโขภะคะวาราชกะเหวิหะระติเวรุวะเนนิสายาสัทธา อิมังธัมมเตสนังอาหาริตวาปิมพิสารังอารัปปติราชาจินเตสิมาตาปิตา จะญาตกาไมหังกาลากตานิกุสลธรรมานิญาติเปตาลภติ ติ สาธโวดุราสปุริสาตั้งหลายจุงตั้งโสตาภาษาหูดาฟัง ยังรถธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันชื่อว่าเปตพี ดังเราจะวิสัชนาไปไปนานิเตออติเตกาเล ปางเมื่อพระพุทธเจ้าแห่งเรายังสถิตสำราญยังอยู่ในแก้วกูเวรุวันาราม อันเป็นที่โผดเมตตาเทศนาธรรมแก่ปัณณสัตว์ทั้งหลายยามนั้นพระญาปิมพิสารก็ยังสำราญอยู่ในห้องผาสาทแห่งตนรัตติญา ในกลางคืนจักดาไกลุ่งมาแล้วพระญาเจ้าพิมพิสารก็มาคิตนา หายังญาติกาวงศามาตาปิตาพี่น้องอันใดตกไปสู่ห้องอาบาย หรือว่าเขาตั้งหลายได้เมื่อเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ และได้เสวยยังทุกข์และสุขก็บ่อาจจะรู้ได้พญาปิมพิสาร กิตนาในใจตนว่าบ่มีบุคคลผู้ใด อาจสามารถตรู้ได้พระบาทไทยสัพพัญญูเต่าอันจริงจักแก่ยัง ความสลังสันเตหาอันสงสัยแก่คนและเทวดาตั้งหลายจากแลนา กันพระญาปิมปีศาจกึกขะนิ่งใจดังอันแล้วจึงมีอาชญา เสนาอำมาตย์จัดแจงแต่งได้ยังเข้าน้ำโภชนาอาหารพร้อมด้วยบริวาร เป็นอันมากก็เสด็จเข้าไปสู่อาวาสเวรุวัน อันเป็นที่สำราญแห่งพระทศพลญาณแล้วก็ย่อมือสารกับไหววันตา ว่าพันเตภะกวาคาแด่พระพุทธเจ้าตนทรงคุณอนันตา หาที่สุดบ่ได้ข้าปาไทยขอปุจฉาทานอันว่าบุคคลผู้ใด มีใจศรัทธายังเชื่อในคุณแก้วตั้งสามอันใดเฮือตานเข้าน้ำโภชนาอาหาร ได้ถวายเป็นตานแก่ผงเพศอันได้รับทุกขเวทนาในสัมปรายิกาภพภายหน้า อันเป็นชื่อว่าบุคคลผู้นั้นมีความกตัญญูกตเวทิตา ผู้ตามแบบเป้าจารีตประเพณีโบราณอันพระโพธิสัตว์เจ้าตั้งหลาย กะตำมาแต่ก่อนกะตำบุญอุทิศส่วนบุญไปหายังปิตามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันใดสืบแทน ยังเข้าของสัมปติให้นากามาเขตในเมื่ออยู่เมืองคน ได้ชื่อว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีปัญญาอันนักปราชญ์หากยกย่องว่าเป็นผู้มีความ กตัญญูตาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คือเขาเจ้าเหล่านั้นเธอได้พ้นจากทุกข์คือได้ ถึงสุขจุงปากันตกแต่งยังจะตุปัจจัยไตตั้งไตยาตานตั้งสี่มีภาจีวลาภิกาหาร มาถวายเป็นตานแก่พระสงฆ์องค์เจ้ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ก็หากจะมีภาลาอานิสงส์มากนักจะแลดูรามหาราชากันถึงเดือน สารทะเดือนสิบสองมาไขว่มาลอดใจโยมพี่บ้านก็มาโปง อนุญาตปล่อยยังสัตว์นรกเธอได้มาเยี่ยมยังกลุ่มหมู่ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์สามิกาลูกเต้า อันอยู่เมืองคนเธอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอันเขาตั้งหลาย กันว่าผงเพศตั้งหลายขึ้นมาหลอดแล้วเขาก็รีบเสาะแสวงหาปุญญาติกา พี่น้องอันอยู่แห่งห้องเมืองคนหวังจะได้รับส่วนบุญกุศล เพื่อตนได้พ้นจากอันเป็นเปตวิสัยส่วนฝูงเพศตั้งหลายอันเป็นพ่อและแม่ปู่ย่าตายายก็รีบพาผายแล่นไปหาลูกเต้า หลานเหลนส่วนเพศภูมิอันเป็นลูกหลานเหลนก็แล่นไปเสาะหายังปิตามารดา ปู่ย่าตายายแห่งไผ่มันเสาะไปตัวเขตทอง ผู้เป็นน้องก็แล่นไปหาพี่ผู้เป็นพี่ก็แล่นไปหาน้องตัวห้องเกหา ส่วนเพศผู้เป็นสามีก็แล่นไปหาภริยาเมียเก่าส่วนเมียนั้นเล่าก็แล่นไป หาผัวหกแล่นซ้อหาตานเกหาและกองน้อยใหญ่พักเรียกไวไปมา ในวัดวาอารามกุฏิวิหารและโบสถ์เพื่อจักทารับเอา ของตานอันลูกหลานฝันยื่นเธอบางห้องก็ไป สำแดงเฮือหันตนตัวบางห้องก็ไปเข้านิมิตกำฟาน ของหมู่ผู้เป็นอันอยู่เมืองคนกันว่าผุงเทพตั้งหลาย ได้ยินกฎหมายลายชื่อเขาก็จึงสู้ยินดีได้รับตานเบตพี เขาเหล่านั้นก็อนุโมทนาตานเฮือลูกหลานได้อยู่ดีมีสุขเฮือมีโจกมีลาภสการพ้นจากพยา กังวลอนตะไลเฮือได้มั่งมนตุนเต้ามีเข้าของมีเงินมีทอง กินก็อย่าได้หมดจกก็อย่าได้เสียงเฮือมี อายุมันยืนยาวปันดังพุงเหตุลางห้องก็จากกันว่า หมู่ตุคาตั้งหลาย ได้รับแล้วว่าอันสวงพุงเหตุที่ยังบ่ได้รับส่วนบุญ ก็มีความเววนร้อนใจว่าจักกะตำฉันใดยังบ่มีภัยทำบุญมาฮือ ปอจวนจักดาถึงเมถึงเวลาหมดเขตเหตุว่ากำปางหลังมากำบาง คือเกินบ่ฮือหันยังฝูงพี่น้องทำบุญนะไปหาลวดใดต้องทุกขเวทนาอดอยากหากหาที่เพิ่งบ่ได้ เหตุบ่ได้กระทำบุญเมื่อยังเป็นคนบ่ได้ทำกุศลใส่เข้าบาตรอยากน้ำไม่ตานบ่ได้รักษาศีลฟังธรรม อยู่ด้วยความประมาทลาสาบ่ได้ก้ำจูศาสนาพระเจ้าบ่ได้ เอาลูกเต้าหลานเหลนมาบวชเหตุดังอันจริงลวดได้ มาเป็นเปตุกเวทนาภูมิปิตามารดา ก็บ่ได้เกิดรอดเมื่อเขาตายละตอดสัมปติเข้าของสืบแตนมา ก็ซ้ำเป็นคนปาลาปาไปเขาของเราไว้แล้วบอกกระทำบุญไปหาสัพเพสัตตา อันว่าเพศตั้งหลายก็จะจมสามผงอันใด ร่วมสร้างอยู่ยังเมืองคนบอกเคยทำบุญไปหาสักเตื้อแลนา เพราะบ่มีใจไฟเอื้อคือเติงหาเป็นผู้หาพญาปัญญาบ่ได้ บ่กินบ่ตานเทตั้งหลายปีบ่ได้หันญาติกาพี่น้องทำบุญไปหา เขาก็จมซ้ำนานาต่างๆว่าหาที่เพิ่งอาศัยบ่ได้ กันถึงกำหนดมาไว้ก็จะได้ไปสู่ที่อยู่นรกที่เก่าดูรา มหาราชเจ้าส่วนผุงญาติกาภริยาลูกเต้าปิตามารดาปุญญาตายาย อันเกิดในอบายตั้งสี่ลูกเทวดา อยู่ยังต้นไม้เถื่อนทำภูผาแม่น้ำไฟเมืองกันเขาลูกเขากระตำบุญเขาก็ปากันมาประจุมนุมกันในสักกะจุมปูที่ตามจริตประเพณี เดือนสิบสองเดือนสิบสองปีในมีเตื้อมนุษย์สาปีอันว่าบุคคลาผู้มี พญาผู้ศรัทธายังเชื่อในคุณแก้วสามประการขอประการนะทำบุญเหือตานไปบ่ขาดอุทิศอยากน้ำไปหา กันได้อนุโมทนาแล้วขอจุงเมื่อเกิดจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ธรรมเทศนังตังสันตวากันพญาพิมพิสารได้ฟัง ยังรสธรรมเทศนาเมียนแล้วก็เสด็จไปสู่ยังที่โยแห่งตน นิธิตังขีญาสังวันนานาวิเศษจาห้องเหตุกล่าวยังเปตพี ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สาธุสา